สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตในส่วนของการลงชื่อปฏิบัติงานนะครับ ของวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับ ผ่านทางระบบ RMS นะครับ วิธีการนะครับ ขั้นตอนแรกอาจารย์ก็เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อาร์ เอ็ม เอส ดอท เอช ที ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของ username และ password นะครับ ถ้าอาจารย์เคยใช้งานอินเทอร์เน็ตวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็น username password เดียวกันนะครับ กับระบบอินเทอร์เน็ตของวิทยาลัยนะครับ แต่นี้ถ้าอาจารย์บางท่านยังไม่ไม่เคยเข้าใช้งานในส่วนของตัวระบบอินเทอร์เน็ตวิทยาลัยนะครับ username password ก็จะเป็นในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นค่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ใส่ username password ที่อาจารย์ได้รับนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์ไปที่หัวข้อระบบบุคลากรนะครับ อาจารย์เลื่อนหาหัวข้อที่เขียนว่าลงชื่อปฏิบัติงาน และตรวจหัวข้อที่เขียนว่าลงชื่อและตรวจสอบข้อมูลปฏิบัติงานนะครับ อาจารย์ก็คลิกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วอาจารย์หาเมนูที่เขียนว่าเปิดระบบลงชื่อปฏิบัติงานผ่านหน้าเว็บนะครับ อาจารย์ก็กดหนึ่งครั้ง ทีระบบก็จะพามาหน้าลงชื่อปฏิบัติงานนะครับ ในส่วนนี้อาจารย์ต้องไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ อาจารย์ก็กดปุ่มตกลงนะครับ กดปุ่มตกลงนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของอาจารย์เข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในส่วนของการลงชื่อปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งในระบบก็จะบันทึกนะครับ เวลาเข้านะครับของอาจารย์นะครับ โดยบันทึกเวลาปัจจุบันนะครับ ที่อาจารย์เข้าใช้งานอยู่นะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะครับ กรณีที่มีเจ้าหน้าที่งานบุคลากรนะครับ ส่งลิงก์ไปให้อาจารย์ลงชื่อปฏิบัติงานผ่านทาง ไลน์ นะครับ ในหน้านี้นะครับ อาจารย์ก็คลิกลิงก์นะครับผ่าน หรืออาจจะกดลิงก์ผ่านทางสมาร์ทโฟนของอาจารย์ก็ได้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ กรณีที่อาจารย์ได้รับลิงก์มาจาก ไลน์ นะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะวิ่งมาหน้าเดียวกันนะครับ และอาจารย์ก็กดตกลงเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการลงชื่อปฏิบัติงานนะครับ ก็จะมีข้อความ alert ขึ้นมาว่าได้ลงชื่อปฏิบัติงานแล้วนะครับ